ระบบบริการนักเรียนและผู้ปกครอง ระบบนี้เป็นเมนูที่ให้นักเรียนและผู้ปกครองสามารถเข้าใช้งานเพื่อตรวจสอบตารางเรียน ตรวจสอบผลการเรียนของตนเอง และตรวจสอบรายชื่อเพื่อนร่วมชั้นเรียนได้ นักเรียนและผู้ปกครอง สามารถขอรับรหัสผ่านการเข้าใช้งานระบบได้จากเจ้าหน้าที่ของโรงเรียน และสามารถเข้าใช้งานได้ที่เมนูสำหรับนักเรียนผู้ปกครอง โดยระบุเลขประจำตัวประชาชนนักเรียน ระบุรหัสผ่าน และกรอกตัวอักษรที่เห็นอยู่บนหน้าเว็บให้ถูกต้อง จากนั้นคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ การตรวจสอบตารางเรียน ให้คลิกปุ่มตรวจสอบตารางเรียน เลือกภาคเรียน ระบบจะแสดงข้อมูลตารางเรียนของนักเรียน หากต้องการพิมพ์ตารางเรียน ให้คลิกปุ่มพิมพ์ตารางเรียนของนักเรียน การตรวจสอบผลการเรียน ให้คลิกปุ่มตรวจสอบผลการเรียน เลือกภาคเรียน จากนั้นคลิกปุ่มค้นหา ระบบจะแสดงข้อมูลผลการเรียนของนักเรียนตามภาคเรียนที่เลือก การตรวจสอบรายชื่อเพื่อนร่วมชั้น ให้คลิกปุ่ม รายชื่อเพื่อนร่วมชั้น ระบบจะแสดงข้อมูลชั้นเรียน ครูประจำชั้น และรายชื่อนักเรียนทั้งหมดในชั้นเรียน หากมีข้อสงสัย หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ Open Chat หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง สองแปดหนึ่ง หกสามแปดศูนย์ และทางอีเมล regis dot support at opec dot go dot th.